ໄກ່ຂວາມາກິນໄມ້. ມັນກັບມາໃໝ່ອີກແລ້ວ ໄກ່ຂວານະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະຍິງກະຢ້ານໄກ່ຂວາມັນຕື່ນ ເພາະວ່າໄກ່ຂວາມັນນອນຄືນະ. ດຽວເຮົາໄປຊອມເບິ່ງກ່ອນ. ນີ້ ນີ້ໄດ້ກະເຫາະມາສອງໂຕ.
ຄັນໄດ້ເວົ້ານີ້ລະຜິດພາດນະ. ເວົ້າແນວເລີກກໍມີຜິດພາດນະ.
ອ້າວ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສຸຄົນສຸຄົນໃນຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ລົມອີ່ຫຼີມື້ນີ້ກໍ ໂອ້ ຈັກແນວເລີລະ ໄປລັດເຊົ້າມື້ນີ້ກໍຊິໝານຫຼືບໍ່ໝານກໍຍັງບໍ່ຈັກ. ຕື່ນມາກໍບໍ່ແມ່ນຕື່ນລະ ລົມກໍຕະຄືນ ເລີ່ມລົມນະ ແຕ່ກຸກໆຢູ່.
ເຮັດດຸໄດ້ ແຕ່ຫາມັນໄດ້ຍິງຜ່ານນີ້.
ເອົາ
ແຕ່ຂ້າໄດ້ຍິງຜ່ານເຮັດດຸເນາະ.
ເຮັດດຸກໍໃຫ້ໂຊກດີເປັນກວ່າ.
ສັກໜ້ອຍຈັ່ງໄປພີ່ນ້ອງ. ແຈ້ງແລ້ວ ແຈ້ງ.
ບາງທີອັນນະ ພໍມັນໂຊກດີອີ່ຫຼີນັ້ນເດ້ ແບບລືມຂ່າວໄປເລີຍນະ ລືມຂ່າວໄປເລີຍວ່າ
ໄປເລາະເບິ່ງອີກສວຍໆ ມັນຢູ່ແຖວນັ້ນ. ເຮົາຊິເວົ້າ ເຮົາຊິເວົ້າລູກແມ່ມັນນີ້ ມັນຊິໄປໄກເຕີບແລ້ວ ຄັນມັນມີນັ້ນກໍ
ໜັກ ມັນຢູ່ນະ ມັນຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຮົກປ່ານະ.
ມັນຊິເຈັບ.
ມັນຫາຍາກ.
ໂອ້ຍ ລົມໄປເລີຍ. ເບິ່ງລົມ ຫາກິນລຳບາກນະ ຄັນລົມພີ່ນ້ອງ.
ຈຳມັນ
ພາກັນຖ້ານັ່ງກິນກາແຟຈັກນິດຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈົນແຈ້ງຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈົນສວາຍລະ ມັນລົມກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປແຕ່ເຊົ້ານະ. ນີ້ກໍໄຄໆແດ່ລະ ຊິຫ່າງໆແດ່ແຫຼະ ລົມກໍ ແຕ່ສວາຍໆອີກພຸ້ນແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍອີກພຸ້ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງລົມແຮງອີກ. ໄປຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເຊົ້ານີ້ ຊິມີແຕ້ມຢູ່ບໍ່ນະ.
ไปเลาะการคืนนี่ก็บ่พอหยัง เพื่อทีมงานเฮาไปแวะเบิ่งที่ฟานหม่องอ้ายยิง เมื่อคืนนี้เลาะหา เห็นแต่เลือดมันคืน เริ่มแจ้งคักแล้วพี่น้อง <coughs> อาจจะมืดๆ ได้สักหน่อยนะ ลองต่อคอนนี้ คอนแรกนะ ในเช้านี้ เห็นมันลมแฮงอะ เฮาบ่ได้ยินเสียงขันมัน แต่ว่าเฮาต่อซุ่มเบิ่งซื่อๆ ต่อเบิ่งเห็นบ่อนสะแล้วจั่งต่อนะ ไก่ต่อไปนะ ไปนะ บ่มานะไก่ มันลมแฮง ไก่ป่ามันก็มีกานะ มันหนาว เบิ่งมันสะแถวนี้ เบิ่งมีแต่บ่อนสะทั้งหมด เดี๋ยวย้ายไปบ่อนใหม่นะ ไป เริ่มได้ลม เดี๋ยวจะลองต่อเบิ่งนกขอแถวนี้นะ เฮาได้ยินเสียงนกขอฮ้องแถวนี้นะ โอ้ ไม้ลำนี่ก็ใหญ่ขนาด สองลำติดกันเลย อันนี้จะเป็นไม้ยางนะ ต่อนกก็บ่มานะ เดี๋ยวย้ายไปจุดใหม่พี่น้อง เลาะลงไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวเลาะลงห้วยนะบัดนี้ โอ้ ลมพิลึก ฟังเสียงลมดิพี่น้อง จะโกกๆ อยู่ ไม่ได้ยินเสียงสัตว์อยู่ ตำแหน่งมันอยู่นะ เฮาไม่รู้จักเลย เฮาต่อก็ต่อแบบต่อมั่วๆ ไปเลยนะ ไก่คือกันนะ เฮาไม่รู้จักว่าจุดมันอยู่ เฮาต่อยากนะ นี่นะ มีทั้งกระเหาะทั้งนกเป้าเฮาพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังสุกเลย กกสูงเติบเลย กระเหาะกระเฮาอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาจะยิงจักถือถือเลย เลาะไปต่อนะ ไม่ได้ยิงซ้ำกระเหาะกะ มันขึ้นสูงโพดก็เลยไม่ยิงมัน ลงต่ำ หมูลงดุดไม่ไหม้ละพี่น้อง เพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่ช่วงนี้ บ่อนมันซะหากินหลายอยู่ไก่ แต่ว่าต่อแล้วมันบ่ตอบ โอ้ มีแต่ต้นไม้ยางทั้งหมดแต่ ต้นใหญ่ๆ พี่น้อง บ่อนมันซะหากินไม่ไหม้แถวนี้ มันเฮาต่อครับ บ่ตอบ เลาะมือ ถือว่าบ่พอกระเหาะก็บ่ได้ยิงมันอยู่สูง แต่ต่อไก่ค้อนสองค้อนบ่เข้านะ ก็เลยบ่ต่อ มันล่มแฮง เดี๋ยวเลาะมือเลย ฮอยไก่มันลงกินน้ำนะพี่น้อง ฮอยไก่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เฮาก็มานะ มานี่นะ แต่ว่าบ่เจอมัน มันน่าจะลงซำแจ้งมา ฮอยไก่ นี่ กลับขึ้นทางเก่า ขึ้นไปนี่คือเก่า ต้องออกดึกเลย ออกซำแจ้ง อ๋อ ฮอยมันหมุนเวียนอยู่แถวนี้ ขึ้นมาป่ามาภูนี่จะอ่อนตะไม้นี่พี่น้อง คันแม่นเอามือได้ เอามือเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้ เอามือสานย่างสานซุ้มไก่ ไม้พางหลาย ไม้พาง มันบางไม้ เราเลาะลงไปเรื่อยๆ นะ โอ้ ฮอยไก่แถวนี้ โอ้ เลาะโหยเลย ฮอยไก่หลาย เดี๋ยวมื้อแลงมาใหม่ มาก้านใหม่มื้อแลง แต่ต้องออกดึกๆ ออกประมาณสักตี 1 พอดีมันออกนะ ไก่ป่าอยู่ต่อหน้า จอบไก่ขันกะบ่ได้ยิงซะ มันไปก่อน ลักขนาดไก่ กลับมาฮอดบ่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นทีมงานจักคนนะ น่าจะไปยามกระแตบ ไก่ต่อมื้อนี้เอามาต่อบ่เฮานะ ทางบ่าวบอลเพิ่น ถือว่าบ่หมานจักคนเลยมื้อนี้ ติดปัญหา <laughs> ลม ลมแฮง หากินยาก เดี๋ยวเฮาหาปั้นข้าวจังนี้จังน้อย เฮาก็สิไปต่ออีกนะ จนทีมงานบ่าวไก่เพิ่นก็ขึ้นไปเลาะอีก ไปเลาะเบิ่ง เพิ่นว่ามันยังเสียงค่าอยู่เด้อหูอยู่ เพิ่นเลยไปนำเบิ่งอีกฟานมื้อวานนี้นะ แต่ได้ยินเสียงยิงบ้านหนึ่งได้ แต่จักยิงเพิ่นเด้อ แต่ส่วนเฮาจะจี่ข้าวกินท่านะ เยอะข้าวแล้ว เพราะว่า 11 โมงกว่าแล้ว พากันมา มีทีมงานแต่ละคนยังไม่ได้เลย ก็เลยพากันจี่ข้าวกิน อ้าว เริ่มพักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็จะได้ออกไปหาอยู่หากินอีกต่อไปอีกนะ เพราะทีมงานเฮาก็ออกไปเบิดเลยล่ะ ยังแต่เฮานะ ฉะนั้นยังไป กินกาแฟจักหน่อยยังไป เดี๋ยวจะขึ้นไปทางโซนทางเก่าพู้นแหละ แต่ว่าเฮาสิไปดักอันไก่ลงกินน้ำนะ เพราะว่าเฮาเห็นฮอยมันหลายทางเทิง ไปต่อนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ 14 โมงนะ แดดกำลังแฮงเลย ตอนนี้เฮามาเจอกกไม้อีกนะ นกเป่าเฮาหลายขนาดพี่น้องเอ้ย เฮาขึ้นกกไม้ ขึ้นกกไม้ยิง เพราะมันสูงนะ กกไม้กะ เดี๋ยวมาให้ กำลังสุกเลย นกเป่าเด้ แต่บึ้น นี่ ตัวนี้ยังอยู่คืน ก็ยังเมยอยู่พี่น้อง จักหน่อยจั่งยิงมัน กระเหาะก็เฮามาได้เมื่อกี้นี้นะ แต่มันออกไปแล้ว พอดีเลยซ้ำนี่นะ โอ้ กระเหาะ กระเหาะอยู่ นี่นกเป่าอยู่นี่ เด้ๆ นี่นกเป่า ยิงกระเหาะไปบาดหนึ่งแล้วพี่น้อง ตกแล้ว แต่ว่านกเป่าบินออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเฮายัดปืนท่านะ กระเหาะเอามาอีกแล้ว กระเหาะพี่น้อง ไต่เอามาอีกแล้วกระเหาะ มันเฮาสองโตนะ แต่ว่ายิงตกแล้วละค้าง ค้างอยู่ไหม ยังไม่ตกอยู่ ยังพาดอยู่แต่ไหม ลมพัดบินไปตก โอ้ เฮาขึ้นมานี่ก็สูงเติบเลย เกือบ 20 เมตร ประมาณ 20 นี่แหละ คันมีหื้นยิงก็ มันกกไม้มันสูงนะ ยิงบ่ถึก ไก่ขวามากินไม้ ไก่ขวา ไก่ขวาเฮาบ่ได้ยิงมันซ้ำ มันเห็นมีคักพี่น้อง มันมืดอยู่ทางพื้นมัน แต่นกเป่าเฮาหลาย ไก่ขวามันย่างมาทางบน เดี๋ยวถ้าซ้อมบัดมันนอนนะ เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่งมันนอน นกเป่าเฮามีเลิก ทั้งนกเป่าทั้งกระเหาะ มันกลับมาใหม่อีกแล้วไก่ขวานะพี่น้อง นกเป่าปุ๊บปุ๊บ วักทั้งเทิงกับทั้งกอทั้งนกเป่ากำลังเข้าเลยตอนนี้นะ ไก่ขวามันเริ่มลงไปหานอนแล้ว มันออกตะกูให้ไปแล้ว เดี๋ยวช่วงน้อยเราจังลงไปนะนำไปนะ ก็เหาะสามสี่โตวพุ่นอยู่ตะกกมาให้นี่ ทั้งนกเป้าทั้งกระเหาะ ก็เหาะกินมาให้นะสี่โตวพุ่น แต่เฮามียิ่งบ่ไก่ขวามันนอนอยู่เดี๋ยวนี้นอนอยู่คือกกมาให้นี่ เดี๋ยวทากะทายืงเอาไก่ขวา ก็เหาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังยิงมัน โอ้เดี๋ยวนานโนนานอยู่ก็เหาะ หลายก็เหาะหลายขนาดนี้สาย มืดแล้ว เอาลงมาก่อนนะเพราะเฮาสิไปชอมไก่ขวานอน ก็เหาะตัวนั้นก็ยังอยู่แต่ปลายไม้ค้างอยู่ เก็บก็เหาะตัวนี้ โอ้บักใหญ่นี่ก็เหาะตัวนี้นะ มันเฮาไปนี่แหละไก่ขวานะ หากะได้ต้นหากะเก็บเอาตัวหนึ่งอย่างตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนี่อยู่แต่ปลายไม้ผู้ แต่ว่าเฮาเยอะยิงกะยันไก่ขวามันตื่นเพราะว่าไก่ขวามันนอนคือนะ เดี๋ยวเฮาไปชอมมันก่อน เดี๋ยวเฮาจะเอาไปชอมอยู่นี่นะ เมยขนาดหึนเอาก็เหาะขาง <coughs> ยิงก็ตกก็บ่ตกสะเหล่าก็บ่ตกเลยขึ้นไปดึงเอาเมยก็เมย เมื่อวันนี้ดึกละ นะ กลับมาฮอตบอลเลยละพี่น้อง เมยขนาด
มาฮอดบ่อนนี้ ฮอดเดี๋ยวนี้เลย
ฮอดเดี๋ยวนี้ละยางมาฮอดเดี๋ยวนี้ละ
โธ่ นี่มันคือบ่มาน
เดี๋ยวไก่เห็นหนึ่งเข้าท่า
มีสองตัวทายไก่
ดีได้กระเหาะมาสองโต ทีมงานก็ไปการป่าพอได้กินอยู่ ปลากังทั้งหมดเลยเนาะกังเค็มมะนาวจับเอาหมด
ยันไปจำแจว
ยันไปจำเจว
หำเบิด
ของแนวเสานี่หาไม่ได้เลยเสานี่ล่มแห้งเลย
ได้สองตัวเนาะกะหอก
ได้แค่สองตัวนะ
ไปได้บ่พอตัวใหญ่เลยบ่
เอา มาฮอดแล้วก็ <coughs> ทีมงานก็สิได้เฮ็ดกินแกงปลาแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เหาะก็เฮ็ดโคไว้ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตปิดไว้ส่ำนี้แหละ ก็แต่เช้าพุ้น มื้อนี้หมดมื้อเลยหากิน ตอนแลงจั่งได้นะ เพราะว่ามันลมแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย หากินลำบากคันลมนะ ไก่นี่แทบจะไม่ได้ยินเสียงขันเลย ไก่ป่านะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออำลาทุกคนไปส่ำนี้แหละ พบพ้อได้ใหม่ในคลิปต่อไปเลย บ๊ายบายพี่น้อง